เรื่อยกันหมุนไปปุ๊บอ๋อตัวนี้เป็นลักษณะคล้ายๆเผาแล้วก็หักมานี่แล้วก็มี
เอา เขาเวียน
อะไรตลับลูกปืนล่ะ
ลูกปืน
ลูกปืนแล้วก็มีเผาวิ่งมา อ๋อตัวนี้เป็นที่สอด
ใช่ครับ
อย่างนี้คน ที่ไม่มีไฟไม่มีอะไรก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับ คนไม่มีไฟ
ก็คือเอาไหนเอากล้วยใส่ตรงไหน กล้วยใส่ไปได้กี่ลูก
ได้สองช่อง
ไม่เป็นไรเอาได้เอาลูกเดียวกันนะเผื่อเธอไว้สาธิตจริงๆมันใส่ได้มากกว่าลูกเดียวใส่ได้เยอะ
เอาลูกเดียวพอ แล้วก็สไลด์ไปครับ เอากล้องดูข้างล่างก็ได้
โอ
มันจะได้สอง้แผ่น
นี่ครับ อ๋อมันได้สองแผ่นเหรอ
สองแผ่น
เพราะอะไรได้สองแผ่นเพราะว่า
ใส่ใบมีดไปสองใบ
เอากลับอันนึงไปอันนึง
ขาไปอย่างเดียวครับ
ขับไปอย่างเดียว อ๋อมีดมันซ้อนกันอยู่
ใช่ครับ
มีดซ้อนอยู่ แล้วความหนาเป็นไง
แบบนั้น
ความหนานี่เราตั้งที่ใบมีดได้ไหมหรือว่านี่เป็นใบที่ขนาดที่เหมาะสมสุดแล้ว
ใช่ครับอันนี้ตั้งมาแล้ว
อันนี้มันหนาอยู่ประมาณกี่มิลประมาณ
สองมิลประมาณมิลกับ2
2 มิลโดยประมาณ
มิลครับ
ก็คืออันนี้พร้อมกับเอาไปฉาบได้เลยนะ ก็โอเคอยู่นะ แล้วเราเคยจับเวลาไหมว่าหนึ่งลูกใช้เวลาประมาณกี่นาที
นาทีหนึ่งจับเวลาได้ประมาณเกือบโลประมาณครึ่งโล
คือไวนะไวถ้าใส่น้ำหนักมันอาจจะกดมากขึ้นอีกนะ
ใช่ครับ
โอเคครับเป็นไอเดียที่ผมว่า เหมือนกับไม่ยากแต่ว่าไม่ใช่ไม่ยากคือกว่าจะคิดตรงนี้ได้เนี่ย
ยากกว่าคิด
กว่าจะคิดได้เนี่ยโหไม่ธรรมดา ก็ใช้หลักการใส่น้ำแข็งนะแต่ว่าเราใช้
ทำไม่ยากหรอกแต่คิดก็จะคิดได้
กว่าจะคิดได้ไอ้นี่ตัวนี้เป็นสแตนเลสปะอะไร
อันนี้เป็นใบมีดเนี่ย
อ๋อเอามีดมารับ
เอามารับ
คมมันหน่อย
ใช่ครับ แล้วก็ตัดออกมา
สอนเข้าไป บ้านเราทำกล้วยฉาบปะ
คนหมู่บ้านแถวบ้านเขาทำ
ทำหมู่บ้านทำ
ใช่ครับ บางพื้นที่เขาทำ
ซึ่งมันมีเครื่องที่ขายนะบางทีมันในเนี้ยความหนาไม่ได้นะ
ปกติเขามีอุปกรณ์ของเขาแต่เป็นเหมือนกันเลยเหมือนที่ใส่น้ำแข็งเลยแต่จับสไลด์
แต่ใช้มือนะแล้วมันไม่อันตรายเลยแบบนั้น
อันนั้นก็ เขาวางกล้วยไว้ที่มือแล้วก็สไลด์เลยนะ
อ๋อ แต่อย่างนี้ของเราน่าจะปลอดภัยกว่า โอเค ขอบคุณน้องครับจากวิทยาลัยอะไรนะพวกเรา
สมุทรสงคราม
อะไรนะ
สมุทรสงคราม
เทคนิคสมุทรสงครามนะจากแผนกอะไรแล้วพวกเรา
เขียนแบบเครื่องกล
เขียนแบบเครื่องกล